ในความเป็นจริงเจ้าหญิงด็อกฮเยและทาเคยูจิโซสามีชาวญี่ปุ่นของพระองค์มีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขในช่วงเริ่มต้น1 ปีหลังจากการแต่งงานได้ให้กำเนิดธิดามาซาเอะโซหลังจากนั้นอาการป่วยทางจิตของเจ้าหญิงก็รุนแรงขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ทาเคยุกิโซสูญเสียสิทธิพิเศษทั้งหมดในฐานะขุนนาง สถานการณ์ทางการเงินย่ำแย่ เขาจึงตัดสินใจหย่ากับเจ้าหญิง กล่าวกันว่าเจ้าหญิงลีบังจาและกษัตริย์ยองชินอนุญาตแล้ว ทาเคยุกิแต่งงานใหม่และเริ่มชีวิตใหม่ แต่ด็อกฮเยต้องเข้าโรงพยาบาลจิตเวชในสถานการณ์เช่นนี้ มาซาเอะพระธิดาของเจ้าหญิงด็อกฮเยวัย 24 ปีหนีออกจากบ้าน โดยทิ้งจดหมายการฆ่าตัวตายไว้ในหนังสือพิมพ์รายวันไมนิจิชิมบุนภาษาญี่ปุ่น วันที่ 29 สิงหาคม 2499 โดยบอกว่าเธอจะฆ่าตัวตาย ตำรวจเริ่มค้นหาแต่ก็ไม่พบอีกเลย อาการป่วยทางจิตของเจ้าหญิงก็รุนแรงขึ้นอีกครั้ง จากการสูญเสียพระธิดาคนเดียว ในปี 2505 เจ้าหญิงด็อกฮเยกลับมาเกาหลี หลังจากอยู่ญี่ปุ่นมา 50 ปี